ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะนี่นะคะวันนี้ก็จะเริ่มงานบ้านพ่อฟื้นก่อนนะคะเฮ้ยยา มาถึงช่างพงใจร้อนทุบเลยบ้านพ่อฟื้น ว้าวดำหนี้ดำมานี่ก่อน
ดีนะมันปลิวมาทางนี้นะ โอ้
เกือบโดนกระจกพัดโดนลูก
โอ้
ฮ่าฮ่า ตรงไหนเก้าอี้ลุงเอาเก้าอี้มานั่งนะ
มันจับฉากไม่ได้มันต้อง ไปหาอุปกรณ์มา
เอาอะไร
เอาไม้ตัดไปเคลียร์ไหมฟังดำ งูนี่เอาไปไฟปักไปเคลียร์ออก มาง่ายเลยเลย
มา
มาฟาดใส่หน้ากัน
อันนี้นะคะ ช่างพงก็เริ่มแล้วนะคะ
บริลักเฮ็ดได้
เพื่อนคอยละ
เปิดเผยป่ะนี่ไหม
เพื่อนคอยละนี่นะ
จักเอาหยังขึ้นมุ้งมานี่ก็ได้
เอาแล้ว
ชั่วตายบ่เมื่อนี่นะ
นั่น
จะเป็นเฮ็ด
บัดที่นี่พาอีเบะไปหาหมอสามเตะ
หมูใช่ไหม
ผู้ใดมาเฮ็ดแบบนี้ฮะ
อีพวก
หลบ
สายตาพอดีเลย
หลบฝน
คนงีบมื้อนั้นเด
ใช่
เพื่อนคิดว่าแฟนเพื่อนไม่สูงไงลูก
คำอีเบะเตะเนาะ
เราต้องมุงสังกะสีเสร็จวันนี้เพราะว่า
มื้ออื่นวันพระ
ยาวเท่าไหร่
พรุ่งนี้วันที่
ประมาณ2 เมตร 4วันพระวันดับ25 26
26ก็ไปศาล
มื้ออื่นนะวันพระอยู่บ่
27ผมก็
แล้วมื้อ
27ผมไปธกส28ก็
28ก็พักอะไรชดเชยไปธกสชดเชย
ชดเชย
วันที่28ก็มาต่อน้ำ
28ชดเชยธกส
ไปธกสไปยังดีนะยังมี
29ก็พักผ่อนอีกรอบนึง
นู่นตรงนู้น
แจ้ง
มันเย็นนั่นล่ะ
ก็
นิมิตโอ้ยไอ
วันที่30ก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
กลับบ้าน
ก็
จำปาดง
ตูม
ไปกลับไปเกี่ยวข้าวก่อน
เอาอีกแล้ว
ใหญ่ครับ
เอาเงินมา
ลุงอยากให้ช่างพงกลับบ้าน
กลับ
เอาบ่ถือก็ไม่ได้แล้วเนาะเขาบ่ให้ถือโทรศัพท์เขาบ่มา
หาเขาตีมาหน่อยไป
เอ้า โอ้ยคอนตีผมถือไว้อยู่เมื่อกี้เนี่ยตรงไอ้ที่ทำช่วงเหยียบร้อนนะพี่ระวังเด้อ
โอ้ยเดินดีกว่า
ผมถือไม่เป็น
เดี๋ยวพัง
ขี่ไม่เป็นบ่
คอนตีอยู่แถวท่อช่วมนั่นแหละ
เอาไปคำสายไปหาหมอบอก
เขาอัดลงไปสาม
เหรอ เอาเราไปหาทำไมไปนานเถอะ
ไป
เพิ่งไป
เหรอ
ไม่ถึง10 นาที
อ๋อไปล้างแผลบอก ให้แกกินไข่พยายามกินไข่อย่ากินอย่างอื่น
กินแต่ปลาร้า
กินแต่
ตอนนั่นแหละ
ว้าย
พื้นยิ่งมักปลาร้า
มันหายาก
มันแซ่บ
มันแสบอยู่ กินไข่ก่อน
นี่บ่เป็นบ่เกี่ยว
บอกเกี่ยวครับเอาของห่างไว้ทางนึงอ่ะ
บิดบิดเลยจังแต้ม
ว่าสิบ่ได้เอาออกเบิดบ่หั่นน่ะ
บ่เอาตัวนี้แล้วก็เข้า ดึงเบิ่งก่อน
คนสิว่าบ่ได้ก็บ่ออกเบิดน่ะ
ได้ มันบ่เกี่ยวนะ
ไม่ นี่ มัน อะไรมั่ง
พี่จิมถังน้ำนั้นกี่บาท
3,400
มันแพงเฉพาะสีนี้เหรอ
มันมี2,000กว่า
มีไหม2,500
นี่
ได้
เร่งหาอีหยัง
เอาไม้มาดู เอาเล็กมาก็ได้เล็กสั้นมา ก็ได้เคาะนี่นะ เออนี่แหละค้อนตีเขาน่ะเอา
ไปหามาแม่ก่อนตี
ว่าพี่ได้
พี่แดงไปอยู่
U A
บ่ออกดอกเขาบ่เจียน่ะ เอาออกซะเป็นหยังขนาดได้ก็ได้เจียเจียเลยออกเลยนี่
ขยับ
บ่ได้มันค่ำคือเก่าขนาด ค่ำคือเก่า
มันคือโยกแท้โอ้ตี
โยกบ่ได้คือเก่าเขามาเอาออกก่อนน่ะ โยกก็ยาแล้วไม่เนื้อเอาดอก
พี่แดงกลับแล้วเหรอ
ตามเดือเลขยัง
ยัง
ไปเอาค้อนตี
หืม
ไปเอาค้อนตี
สร้างปั้นมากบ้านปูพญานาค ก็มาบ่ โอ้
น้ำมีบ่ดำ น้ำไปขวดนะ
พูดถึงแม่คำใสได้แล้วนะดีแล้วเนาะดีแล้วอยากได้อันเก่า
มา
มาปักไป
อยากได้บอกว่าอยากให้ไปกลับเหมือนเดิมป้า
ไปปักนะ
อันนี้ดีแล้ว
เหมือนผู้หญิงไงอ่อนโยนไง เนาะ
ช่วยล้างจานดีกว่าอีลาอีกเนาะ
คือว่า
อันนั้นมันยังเด็ก
ว่าไป พูดเป็นแต๋วไป
จริง ๆ นะ มันอ่อนโยนขึ้นน่ะ
เป็นอะไรก็ช่างขอให้เป็นคนดีก็พอนะ
เนาะ
เข้าหน้าหนาวแล้ว
เนาะไม่ว่า
แม่นใช่
อากาศมันหนาว
อะไร
กินได้เหรอเอาให้
ป้อนมิกกี้นะคะ ป้อน
พร้อมกับแดด
โอ้ยมิกกี้จมูกไปเปื้อนอะไร มิกกี้จมูกไปเปื้อนอะไร
หม้อข้าวแม่คำใสแม่
หวานบ้านหน้าดำเลย
มีสามตา
สี่ตากับจมูก
สี่ตากับจมูก นี่คนเว่าหยังสร้างคนเว่าหยัง
น้ำบ่ อ่าน น้ำอะไรบ่
น้ำก็ไหลอยู่เลย
ก๊อกอะไรบ่
ทีนี้ฟองน้ำยืนมองไงเลย
ไปบอก
นี่ไงนี่นี่ลูกนี่นี่ก๊อก ของบ้านไปใส่ซะ
จับคนไป
ไปซื้อของยังบ่มา
ไปซื้อกระเบื้อง
โอ้หนูนึกว่าพี่แดงไปเอาที่อัน
เห็นเปล่าคอนนะพี่
ที่นู่นไม่มี
ฮะก็จะไปเอาเนี่ย
น่ากลัวว่าอยู่นี่แหละ
จะมาโยนใส่เจ้าผม
น่ากลัวคนว่าน่ากลัวจะอยู่นี่
เนี่ยมีดลุงก็อยู่นี่ไหม
ก็บ้านนอกแล้วหนีไปทางใดเลยฮะ
นี่ไงเฮ้ย ไม่ขานเลย
ฮะ ไปบ้านนอกกันจะหนีไปไหนอีกแล้ว
มันไม่มีปากเนี่ยพี่แดง
คนใหญ่นี่ตั้งอ้าเอาเด็กผมมา
ร้อนไม่มาอยู่ร่มเนี่ย ร้อน
ไม่มาอยู่ทางร่มทางนี้
เฮ้ยเอามาขวดให้เอา
นี่แม่ก็แบกขาหนึ่ง ไม่บางหรอกขาพี่เขา
นี่ไง
โยกเยกแท้
ก็โยกแยกนี่แหละก็ต้องตั้งฉากใหม่ ช่างพงตีนั่นออกบ่
ไอ้ค้ำออกก่อน แล้วจะใส่เหล็กข้างล่างนี่ก่อน ถ้าใส่เหล็กทั้งสี่ตัวแล้วมันจะแน่น ขอเด้ออันนี้อ่ะเด้อ
อันพูดถึงนะว่าที่จริง
เอาอะไร
พ่อ แกน่าจะเอาเหล็กตรงนะ
เอาไปเลย
เหล็กที่ไม่มีรอยต่อ
เอาไปตีห้อยหมอ
ประมาณแรงบางทีมันหักแล้วนั่นน่ะ นิกกี้นิกกี้ เรียกนิกกี้ค่ะเรียกนิกกี้ พ่อเรียกนิกกี้นิกนิก
นิกนิก
นิกนะ
บ้านพี่จิมน่ะ
เอิญมาแน่เอิญมาแน่
ไปแม่แม่สิ
มันได้ยินแล้วเขาบอก
มันบ่แม่นสร้างน่ะบอกเอิญซื้อมาแน่
เอิญไอ้นิกแม่
เออเอิญดูดู
น่ากลัวด้วย
เรียกดังๆพ่อ นิกกี้นี่โอ้
เจ้าบอกทีมงานเจ้าเด้อเอิญซื้อมาเด้ออย่าแพงปากเด้อ
ครบแล้วมันครบแล้วป่าจะได้ นะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
นี่นะคะก็
เปลี่ยนไหม ดูเหมือนมันไม่ค่อยเป็นเพิงเลยเนาะ เหมือนมันจะเท่ากันเนาะ
เป็นยังไงกัน
เพิงอยู่
มันเป็นยังไง
เพิงอยู่
มันน้ำจะไม่ออก
มันไหลอยู่
ไหล
ไอ้
มันก็ slope อยู่ได้ล่ะ
มัน
อืม
แต่
ไม่ค่อย
ทางนั้นมันก็ย้ำไปอยู่มันบ่ฮะ
มันไม่ slope แรง
ย้ำมาแล้วครับ
สุดหรือบ่นี่
นะคะช่ วงบ่ายเนาะเริ่มงานทันทีนะ
เอาไปข้างหลังอีกบ่นี่
อันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะแนะนำ
ยกจับเลยเด้อ
ไปยัง
ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีตกร้าย